สวัสดีครับอยู่กับผมสร้างวัดกับช่องเวแซน Studio นะครับ มื้อนี้นะครับ พอดี ได้นัดทีมงานไว้นะครับ ว่าจะพากันเฮ็ด บั้งไฟโบกใหญ่นะครับ1 กิโลขึ้นไปนะครับ ไปจูดนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือของสร้างเฟรมนะครับของค่ายนะครับส่งเข้าประกวด มื้อนี้จะมีนำกันประมาณ10กว่าบั้งนะครับ นี่ ของสร้างเฟรมโลกว่านะครับบั้งนี่ เบิ้งเที่ยวกับขวดเป๊ปซี่นะครับ ซ้ำขวดเป๊ปซี่นะครับ กับสีใหญ่กว่านะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งน้ำหนักนะครับ ประมาณจักโลนะครับ โลเคิงนะครับ ฝากติดตามผลงานกัน นำนะครับ รอชมกันเลยนะครับคลิปบั้งไฟโบกไงครับมหกรรมบั้งไฟโบกไงครับมื้อนี้ ผมมาหอสนามแล้วนะครับ เตรียมทำการจุดนะครับนี่
เวียงท่านึงไว้
ถอนเหล็กนะครับมีแตะรุ่นโลขึ้นนะครับนี่
เดี๋ยว
เบิ้งนะครับ ซ้ำเขียนนะครับ อันนี้ขนาดใด
หกหุ่น
หกหุ่น
ได้แล้วบ่ ได้ละ ออกบ่บัด
เบิ้งนะครับ แต่ละบังครับ
ไม่หมุนซื่อบ่จะ ติดใต้น้ำบังยังที
กิโลขึ้นนะครับบังแรกในรายการครับ ขนาด1 กิโล
เอา
ทำการเลย
จุดเลยยังจะได้บังบอกไงนี่ ไม่ได้ซ่องหรอก ไม่เรียนก่อนเว้ยยังไม่อยู่เลย บังแรกของนิ้วไล่
โอ้ ไปได้เลยนั่น หุ่น ยังไต่ต่อไปได้ โอ้ยดัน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 
เปิด เปิด
พอจำ
เปิด เรียบร้อย
งึกงักงึกงักออกแล้ว
โอ้เบา
เบาพร้อม
โลโลเลย ปาดอ้วน
เบาเบา
โลโลเลย
ไปได้หลาย
ปลายหางขาดออกไปคืบนึง
เอา อนุโลมให้มันเป็นหม่องไปไง
โอ้ยมันจะเป็นรอย
ได้อยู่เด้อ
เบาได้
ว่าแล้วหาง
เบาได้แต่บ่สูง45ผ่านไป
ลอยกลัว
ประมาณลอยอยู่ดอกโอ้
แดดลอย
ลอยกลัว นี่เบาเนี่ยบานนี่โจโลเลย
มันดีเสียบไปแล้ว
บ่วนวนอยู่
มันแตกออก ฮะ ขาดไฟกินเลย
ลอยสบายปะ
สบาย
ลอยอยู่แล้ว
นี่เบา
โอ้ย
เบา
ลกกาเล่นดอกลอยกันเลยดิ
นี่ครับในกล่องเห็นนะครับดำๆเบา
ขวงแล้วก็ปั้น
โอ้หมงไฟเดี๋ยวประมาณลอยเช่าหอดบ่
ลอยช่วยหรอก อีกสูงเลย
นี่
ว้า ย้อน
ปานบันคอก
อยู่อิงติ้งแล้วก็ปั้น
ปานหัวกเดิน หัวดำบุกปื้อ
ขนาดนี้นี่ก่อนเนาะนี่แม่งกูจะบ่นี่มาเนาะ
ยิงติ้ง ถ้าลงจังหวะเอาหันเลย110เราไป
ว้า
ได้เลยนะแต่ว่าไปได้หลายแต่ว่าหางมันหน่อย
ตามลงมา
ตึงนั่นบุเขียวที่
117
117นะ
เฮ้ย
เรียบร้อย
สูงสูงตูดตามไปได้นี่
เออ
100%
โลกลัวนะครับบังนี่
2 3ไปครับ ทำใจก่อน
ไป
2 1ไป
โว้ว ปาด คัก
การเดินทางเยี่ยม โอ้คือม่วนแห้งแท้
ไปถักจังหวะสุดท้ายเหยียดต่อ ยังไปต่อนะครับ ปาด ออกแล้วโอ้ยสูงนะครับ เบาดี โจโลเลย เริ่มวนแล้ว
ขนาดเงาหางหางยังบ่ขาด
โอ้ย
กินนั่น10 บาท
เบาเบา
เดี๋ยวแล้วนะ
โจโลเลยบาดจังหวะนี่
หลายๆก็บังหันอีก
เบา เบา
ปาดไฟเสียบไงลุง โอ้ย ทานี่เปียกไม่ได้ทานี่
หางเสียบ 108 108นะครับ
ยอด สี่
3 2 1ไป โอ้ย คัก คัก เขาขี่ฟ้าได้บ่ เขาขี่ฟ้าได้บ่ ปาดออกแล้ว ปั่นรอบจัดจัด เบาได้ โอ้ยเบาเบาเบา
โอ้นี่ มันติ้วติ้ว
ปั่นลงมาเนี่ย
35
ลงมาไกลโอ้ยฝนก็ตกเบาเบา นี่ใส่ปลายหางเป็นตัวเวียง
ตกใกล้ๆเขานี่ล่ะ
เบาเบา โอ้ยฝนก็ตกนะครับ นี่นะครับยังเบา วนปั้นรอบจัดๆนะครับ ตัวไง นี่ ฟังนี่ได้หลาย ทิศทางดีนะครับ นี่นะพี่กายอยู่ข้อ
จับไทยแล้วจับ
เดี๋ยวซูมมึงมันสิเห็นว่า
หางเวียนกวน
มันไปใส่ปลายหางเวียง โอ้ยซูมมาได้เล่นฝน นี่ตกใกล้ๆนี่
ไปซื้อทำไม
โอ้ย 120ผ่านไป เวียดตึง134โอ้134นะครับของสร้างเฟรม มัดเด็ดประจำมือนะครับ
ตัวทางเรื่องของมุนเอาพับเด้
สังเกตสีเสือเลย
ถอนฐานร้อนร้อน
กำลังแต่งตัวครับ ผลผ่านไปแล้ว ร้อยหนึ่งในอึงไข่3 2 1ไป โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยระบายบ่ทันนะครับ ดากมันหัดไว้โหด ยังไปตัว
เอายีฟ้าไปเลย
เขาขี่ฟ้าได้บ่เขาขี่ฟ้า บ่เขา ป้านยังจอดอยู่
ไปได้หลายจน เขายีฟ้าเรียบร้อย
หางเสียบ
หางเสียบ
กลับมาเรียนกลับมาใส่เรียนมันเรียนได้นี่
แลนกับเบิ้งไป
เสริมมันนี่อยู่เด้เสริมมันนี่บักหลายย่านมันเสียบมันยังอันนี้อยู่บ่
เสียบได้ละ
หางเสียบ
นี่เดือโบก ลำตัวบ่นี่
นี่ลำตัวดอกนี่ดำปื้อๆลงมานี่
ใกล้
เอามันล้มมาหาเฮาตัวนี้
อยู่ไกลลำตัวอยู่อ๋อพุ่นอยู่ทั้งมันบ่ยันเฮือหยัง
อันนี้น้ำตัว
เห็นแต่ลำตัว
มันเสียบแล้วมันก็เลียนมาขวางแล้วมันก็เลียนเสียบไม่นะ
นี่ลำตัวลงมาแล้ว
เห็นด้วยเด้
ในกล่องไอ้ติด
นี่มาจังหวะนี่ก็เลียนอีก
ในกล่องอัน
หางเลียนแล้วก็กลับมา ถอยอีก นี่มาจังหวะนี่ก็หยุด
ไม่ถึงพอหน่อย
ไกลบ่เบียร์ มันองศากล้อง
ลอยแล้ว
หางมันหัก
หางกะหัก
160ถึง
มันระบายว่าท่าน
ดำเดี๋ยวมันเป็นหลุดลงมาแล้ว
160ถึงบ่
เบิ่งไป
เป็น120
สูสีหอดใส่เลย
30
ตาเปายังพอได้นี่เห็นนะมันปล่มไปไกล
ไม่แล้วเฟรมเห็นว่าเฟรม
ไปไม่แล้ว
ก็ไฟไหม้แล้ว
เอาไปไม่แล้ว
หยุด
อีดตึงตึง
เวลา 155นะครับลำดาบรุนแรงนะครับ มาเก็บประจำมืออีกหนึ่งบัง บางไงนะครับ 3 2 1ไป ไปไปไป โอ้ยลำดาบอีกเหมือนเดิม ลำดาบนะครับไหลแน่นอน ไหลแน่นอนนะครับ โอ้ยผ่านเร็วผ่านเลย หุ่นเราบันกลางหน้า ยังดังจวดจวดอยู่ ออกแล้ว
โอ้ เบา
เบาได้ต่ำๆนะครับไหลลึก
แล้ว
ดากมันหัดไว้โพด
โจจะเล่นบอออกบ้างแรก ขึ้นแห้งบอดแวนซี่โฟ
ผ่าทาเสียที่แล้ว
เดี๋ยวโจ้บางก็ไปเรียนที่หุ่นมัน
รอเวลาจริงนะครับ
รับโทรศัพท์แม่เสียโจ้ ปล่อยให้มันนั่งคุย เราว่าไม่ห้องไฟ
รอเวลาจริง นายจะเป็นไตเรียกร้อยนะครับ
ข้างต้นไม้แห้ง
ห่างต้นไม้แห้ง
ด้านซ้ายของต้นไม้แห้ง เบาเด้ แต่ว่า เสียดาย
แป๊บเปรียบเขาสีร้อยละ ร้อยผ่านไป
ได้เลขได้ราคา จะตีไม่ตี ปลาอยู่ค่า
ไปอยู่ค่า
ต่ำลงมา อีก ปึ้ง
127
โอ้เสียดายความเบา
127เรียบร้อยเซิน3 2 1ไป เฮ้ย แตกนะครับ ออกจากฐานได้เสีย เบื้องหน้าสร้างนะครับ เบื้องหน้าสร้างนะ
ฟ้าพระเอกแม่สนาม
เอาเวลาเบื้องนะเวลา
4 วินาที
มันจะนุ่นมาใส่เก่งอ่ะ เอาเพียงไหมมันดับเลย
ราคาเพียงเลย
เอาเพียงมา ดับแล้วบาท
เพียง200
มันดับมันดับดับดับ
บ่ดับยังหอมหอมอยู่
กินแล้ว ติดแล้วติดติด
โอ้เบิ่งบังมันเนี่ย ควัน
ว่าลำหมูของ
พุ่น นี่ยังเหรอล่องตามพุ่น
ลำโต
นี่เดี๋ยวไฟ
มือเลียว
โตลำ
นี่ลำโตนี่
ลำตัว
อย่าเบิ่งนะเมื่อ
เรียบร้อย
เดี๋ยวท้ายดูเลยย่าเดี๋ยวกูจะได้วะ
3 2 1ไป ไปได้
พอแล้วพอแล้วออกเลย
พุ่นพุ่นโอ้ย
คือว่าเผาหัน บ่เผาเคยเผา
เบาเบาน่ะนั่นใส่หัววนเบาเบา ใส่หัวตักวับตักวับ โอ้ตาเป่าเลื่อนล่างแห้งเด้อ
ไปไกลได้มีไข่เยอะ บ่เนี่ยบ้าบ่ซ้ำนี่ละมันขึ้นอยู่เบิ่งเป็นแย่ง